เจออีกแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ดนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่ามัน โอ้โห เพื่อนๆ ดูสิคะ เดี๋ยวไปตัดกันทีหลังนะคะ สวยมากค่ะ ยังอ่อนๆ อยู่เลย ว้าว นี่ก็เป็นเห็ดเกาลัดนะคะเพื่อนๆ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อค่ะเนี่ย อ่อนๆ อยู่เลย เจออีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดเกาลัดนะคะ โอ้ แต่แก่แล้วเอาไม่ได้ ว้าว Alt zu alt. นี่ค่ะ เห็ดเกาลัดค่ะ เห็ดอีหยังล่ะคะเนี่ย สวยสวย แต่ว่าดูแล้วอาจสิมีพิษนะคะ บ่น่าเก็บนะคะ โอ้ แต่ว่ามันสวย โอ้ สวยเนาะ โอ้ย เพื่อนๆ เห็ดเยอะมาก ปู๊นดอกหนึ่ง ปู๊นดอกหนึ่ง มีแต่ดอกงามๆ กินก็บ่ได้ กินเข้าไปนี่ซักแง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 ก สวยก็สวยเนาะท่าน โอ้ย พญาเห็ด กินเข้าไปนี่ตาย มีแต่ดอกสวยๆ <laughs> บ่ค่อยได้เห็ดค่ะ มาเก็บขี้เก่าเขา ปู๊น มีแต่เห็ดตายเบี้ย ทีนี้มาพ้อเห็ดอันเห็ดเผิ้งหวาน ว้าย โศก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 มันมัน ปะโถ สวยเนาะท่าน สวยนะคะ แม่นบ่ ข่อยว่าบ่แม่นเด้นี่ แม่นอยู่เด้นี่เนาะ Wirklich?
Ja. Drück unten. Wenn es unten blau wird, dann wirst du sehen.
มีพิษ มันแม่นเห็ดหยังแต่ละ คือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮานี่เนาะค่ะ พุ้น อีกหมู่หนึ่งนะคะ โอ้ย มางามแท้ท่าน ท่านกินได้บ่ คิดว่าทานไม่ได้นะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ ใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่ามันทานได้หรือทานไม่ได้ คือเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ ดอกนี้สวยนะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดเกาลัด แต่ว่าเห็ดเกาลัดเนี่ย เวลาดอกใหญ่ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าถ้ามันสวยมันก็จะเป็นดอกที่สวยแบบนึง แล้วก็ตันๆ แต่ว่าดอกนี่ก็โอเคแล้วค่ะ โอ้ เบิ่งแน่ สามีตัดขาแล้ว โอ้ย ว่าสิกลับแล้วเด้นี่ค่ะ ได้มาทางใหม่บัดทีนี้ โอ้ย โศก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  อีพ่ออีแม่ เอาเลยค่ะท่าน เอาเลยค่ะท่าน พี่ เสด็จพี่ <laughs> ท่านคือเก็บเห็ดเก่งแท้ <laughs> โอ้ Hier, hier, Schatz, noch einer.
Überall, sag ich doch.
Überall hier. เอาตัดเลยพี่ ตัดเลยพี่
Finden wir mehr am Rand als woanders.
ท่านพี่เก็บเห็ดเก่งมาก ตาดีแท้วะ โอ้ นี่กว่านี้ ท่าน
Viele. Ja, ja. Warte.
เอาเถอะ FC ผู้ใดมาเก็บเห็ดมาเด้อค่ะ มา มา มาเก็บเห็ด มาเอาบุญนำกัน รถจอดเต็มทางอยู่ <laughs> ผู้ใดตาดีผู้นั้นได้นะคะ ดอกนี่สวยมาก เฒ่าไปนั่นน่ะ
Noch einer.
ปาด พุ้นน่ะ ดอกหนึ่ง ปื๊ด เก็บเลยค่ะพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่เก็บเห็ดเก่งๆ เนาะ ขอโทษ เจอแล้ว Birkenpilze นู่น เร็วๆ ชัด เร็วๆ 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 คนสิมาเห็น คนสิมาเห็น เร็วๆ ที่รัก ฮู้จักเห็ดเนาะนี่ โอ้ย ปะโถ Birkenpilze, also wirklich. ว้าว อ๋อ เนาะ พ้อเห็ดดีเนาะเธอนี่ ฉันละบ่พ้อ โอ้